สวัสดีค่ะ อยู่กับอ้อยพร้อมกับเกร็ดเรื่องราวสาระดีๆ วิถีบ้านๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล คลิปนี้นะคะ อ้อยมีเทคนิควิธีที่ทำได้ง่ายมากๆค่ะ ในการที่ขจัดกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นบูด กลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ในตู้เย็นของเรานะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะพอทราบกันบ้างแล้ว แต่อ้อยเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่านค่ะ ที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะพาทำค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นดูสภาพตู้เย็นที่บ้านอ้อยก่อนนะคะ อย่างประตูด้านบนนี่ช่องแช่แข็งด้านบนนี่นะคะ ก็จะมีทั้งเนื้อสัตว์ที่แช่แข็งไว้ แล้วก็มีทั้งน้ำแข็งทั้งไอศครีมนะคะ นี่มีของหวานต่างๆ น้ำมะนาวที่อ้อยทำแช่เย็นไว้นะคะ ทำเป็นคล้ายๆไอศครีมเอาไว้ดับกระหาย ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็หลากหลายเลยค่ะ นี่มีทั้งเนื้อสัตว์ มีทั้งเนื้อสัตว์ขนมน้ำผัก เครื่องดื่มเครื่องปรุงต่างๆ เชื่อว่าตู้เย็นของหลายๆบ้านนะคะ ก็จะคล้ายๆกับอ้อยอะค่ะ แช่ของสารพัดคุ้มค่าแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ แต่จะบอกตามตรงเลยนะคะ ว่าตอนนี้ตู้เย็นที่บ้านเนี่ยมีกลิ่นไม่พึงประสงค์แบบรุนแรงหนักมากนะคะ ที่บอกว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์รุนแรงหนักมากนะคะ ก็เพราะว่ามันมีของเน่าอยู่ในตู้เย็นค่ะท่านผู้ชม ซึ่งที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหลังจากที่อ้อยได้ล้างทำความสะอาดตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เหตุผลที่มันมีกลิ่นเน่าเนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้อุณหภูมิมันร้อนมากๆ แล้วอ้อยก็แช่ของอะไรต่างๆไว้ในตู้เย็นเนี่ยเต็มเลยค่ะ เยอะแยะหลายอย่างมากมายเลย แล้วปรากฏว่าอ้อยปรับเร่งอุณหภูมิในตู้เย็นน่ะมันเบาเกินไป มันไม่ทันกับที่ว่าอากาศภายนอกมันร้อนมากอะเนาะก็เลยทำให้ของที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันเกิดการเน่าเสีย มีเนื้อสัตว์บางอย่าง มีปลา บางทีแช่ไว้หลายวันอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นแบบโอ้โหตลบอบอวนเลย แต่ถึงแม้เราจะล้างทำความสะอาดเอี่ยมมากแค่ไหนแล้วนะคะ กลิ่นที่มันอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันก็ไม่หายไปไหนค่ะ เพราะว่าระบบทำความเย็นของตู้เย็นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนหมุนเวียนอากาศอะไรแบบนี้เนาะ ถ่ายเทความเย็นจากบนลงล่างโฟลในในเครื่องของเขาอย่างเงี้ยซึ่งวิธีขจัดกลิ่นในตู้เย็นเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะคะ อ้อยก็ลองมาหมดแล้ว แต่วิธีนี้นะคะ รับรองล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะท่านผู้ชมว่าได้ผลดีมากๆเลย นั่นก็คือนี่ค่ะ สีดำๆจากถ่านหุงต้มในครัวเรือนของเรานี่นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาผสมเลยนะคะ แค่ถ่านอย่างเดียวเนี่ยสามารถขจัดดูดกลิ่นในตู้เย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ผลดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะซึ่งเหตุผลที่ถ่านเนี่ยสามารถขจัดแล้วก็ดูดกลิ่นได้อย่างได้ผลดีนะคะ เพราะว่าในก้อนถ่านเนี่ยเขาจะมีรูพรุนอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งเป็นรูพรุนที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ มีคาร์บอน เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปวางในตู้เย็นนะคะ ความเป็นรูพรุนด้านในของถ่านเนี่ย เขาก็จะดูดทั้งกลิ่นทั้งเชื้อโรคไม่พึงประสงค์ต่างๆ มาอยู่ในก้อนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ไม่ต้องอะไรมาก หาช่องว่างๆเนี่ยค่ะ เราก็เอาก้อนถ่านเนี่ยวางเข้าไป ไม่ต้องมากนะคะ ก้อนสองก้อนก็เพียงพอ ตรงนี้อ่ะ วางตรงนี้สักก้อนหนึ่งปึ๊บ ประตูด้านล่างบ้าง นี่ ช่องแช่เนื้อ อย่างกรณีของอ้อยเนี่ยที่บอกว่ามันเหม็นมันเน่ามากเนี่ยนะคะ อย่างเราเอาถ่านวางไว้วันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักข้ามคืนนะคะ อ้อยก็จะเก็บก้อนถ่านออกมา แล้วก็เปลี่ยนเอาก้อนใหม่วางเข้าไปเหมือนเดิม ทำแบบนี้ประมาณไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งค่ะท่านผู้ชม รับรองว่ากลิ่นเนี่ยหายไปในพริบตาเลยค่ะแล้วเวลาเราเก็บก้อนถ่านออกมานะคะ อย่าลืมดมนะคะ ทุกคน เรามาดมก้อนถ่านที่เราเอาไปวางไว้เนี่ยค่ะ จะปรากฏว่าโอ้โห กลิ่นทั้งหลายต่างๆเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในก้อนถ่านเนี่ย ยิ่งถ้าอย่างที่บอกนะคะ ตู้เย็นของอ้อยที่ตอนนี้มันเหม็นมาก เดี๋ยวรุ่งเช้าพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะ อ้อยมาดมถ่านที่เอาวางไว้เนี่ย รับรองเกือบสลบค่ะ แต่พอเราทำแบบนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ กลิ่นมันก็จะค่อยๆจางแล้วก็จะหายไปอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็วิธีพื้นๆบ้านๆง่ายมากๆ แต่ก็รับรองว่าได้ผลดีล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่อ้อยกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าลองมาแล้วลองมาแล้วหลายรอบนะคะ ได้ผลดีจริงๆ ก็เลยอยากเอาเรื่องราวแบบนี้มาแชร์กันหวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อ้อยคอยนำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้ค่ะขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ